ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกครั้งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า พ่อปู่พญานาคอยากจะสื่อบอกอะไรกับคุณคะ ค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ ค่ะ ขออัญเชิญพ่อปู่พญานาคมาบอกกล่าวเรื่องราวให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ค่ะ ท่านพ่อปู่พญานาคอยากจะมาบอกเรื่องราวอะไรให้กับคุณนะคะ โอ้ ค่ะ สำหรับเรื่องแรกเลยนะคะ พ่อปู่บอกว่าช่วงนี้การเงินคุณจะคล่องมือมากเป็นพิเศษนะคะ บางคนอาจจะได้ ได้เงินก้อนโตนะคะเนี่ย บางคนอาจจะค้าขาย บางคนอาจจะทำกิจการ บางคนอาจจะได้มรดกเนี่ย บางคนอาจจะหย่าร้างหรือได้มรดกก็ได้นะคะ พ่อปู่อยากจะมาสื่อว่า เหมือนคุณจะได้เงินนะคะ อืมในชีวิตคุณจะช่วงนี้คุณจะการเงินคุณจะดีเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าหรือว่าคุณเป็นคนที่ชอบลงทุน คุณเป็นคนที่อยู่กับเงินเงินทองทองอยู่แล้วนะคะ พ่อปู่บอกว่าในอนาคตการเงินของคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ช่วงนี้การเงินของคุณจะดีเป็นพิเศษนะคะ บางคนอาจจะได้เงินก้อนโตด้วย บางคนอาจจะได้มรดก บางคนอาจจะได้เงินพิเศษอะไรเข้ามานะคะ เนี่ยพ่อปู่อยากจะมาสื่อคุณว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นเป็นพิเศษเลย เนี่ยรู้สึกคุณจะมีความสุขขึ้นนะ คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเงิน บางคนอาจจะได้เงินนะคะ ค่ะ พ่อปู่อยากจะสื่ออะไรอีกคะ หรือในชีวิตคุณก็จะอยู่กับเงินเงินทองทอง ในบั้นปลายก็จะมีความสุขในแบบของตัวเอง มีเงินมีทองนะคะ ค่ะ จะมาสื่ออะไรคุณอีกคะ ว้าว พ่อปู่บอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ เนี่ย อืม คุณรู้สึกว่าทุกอย่าง perfect รอบๆตัวคุณนี่คุณรู้สึกว่า happy โชคลาภอยู่รอบๆตัวคุณเลยนะคะ เนี่ย คุณจะมีความสุข คุณจะ ช่วงนี้คุณจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ เนี่ย บางคนอาจจะได้ติดต่อกับค้าขายกับคนต่างชาติ บางคนอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ บางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ บางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะพบรักกับต่างชาติต่างภาษา บางคนอาจจะติดต่อเจรจากับคนต่างชาติต่างภาษา รู้สึกว่าคุณจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ เนี่ยพ่อปู่ก็จะบอกว่ามีความสุขจนแบบกินเยอะเป็นพิเศษ รู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะ ช่วงเนี้ย คุณจะเหมือนคุณจะดูแล คุณจะดูแลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองด้วย บางคนอาจจะมีโชคก้อนใหญ่นะคะ เนี่ย มีความรู้สึกว่าพ่อปู่รู้สึกว่าคุณจะแฮปปี้ คุณจะมีความสุข คุณจะ เนี่ยบางคนโชคลาภอยู่รอบๆตัวคุณเลยคุณรู้สึกว่าช่วงนี้อะไรก็ดีไปหมดนะคะการเงินก็คล่อง เนี่ย บางคนได้โชคจากต่างแดนด้วยนะบางคนอาจจะพบรักจากต่างแดนบางคนอาจจะติดต่อค้าขายบางคนอาจจะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือคนต่างประเทศ จะเดินทางมาหานะคะเนี่ย The World คุณรู้สึกบางคนอาจจะได้ แต่งงานด้วยนะคะเนี่ยบางคนอาจจะพบรักบางคนคือรู้สึกว่าคุณมีความสุขเป็นพิเศษนะคะค่ะ พ่อปู่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ว้าวใช่ค่ะคุณจะรู้สึกแฮปปี้เป็นพิเศษเลย บางคนอาจจะเฉลิมฉลองบางคนอาจจะ มีการกินเลี้ยงบางคนที่อยากจะบางคนบางคนที่อยากจะท้องก็อาจจะท้องนะเนี่ยบางคนมีความรู้สึกว่าอยากจะมีบุตรก็อาจจะมีบุตรนะ เนี่ย บางคนที่อยากอยากมีบุตรก็อาจจะมีบุตรนะเนี่ยคุณรู้สึกบางคนเนี่ยรู้สึกว่าร่างกาย อุดมสมบูรณ์พร้อมกับการตั้งครรภ์มากบางคนอาจจะเป็นกำลังเป็นคุณแม่อยู่ก็ได้นะคะเนี่ย บางคนอาจจะมีการมั่นหมายอาจจะมีการเฉลิมฉลองบางคนอาจจะเปิดร้านใหม่บางคนอาจจะมีการ แฮปปี้ร่วมลงทุนมีการเลี้ยงฉลองอะไรสักอย่างเนี่ยอืม แต่เร็วๆนี้คุณอาจจะแฮปปี้มีการ เลี้ยงฉลองมีการ บางคนร่วมหุ้นร่วมทำธุรกิจก็ได้นะคะรู้สึกว่าคุณแฮปปี้บางคนอาจจะมีการมั่นมั่นหมายพบรักบางคนอาจจะแต่งงานก็ได้นะคะเนี่ย เออชีวิตคุณรู้สึกว่า รู้สึกว่าสุขสมบูรณ์พร้อมนะช่วงเนี้ยอืม ไม่เกินหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะเนี่ยรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่าแฮปปี้ไม่ว่าจะเดือนนี้หรือว่า ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเนี้ยคุณ แฮปปี้เนี่ยบางคนอยากตั้งครรภ์บางคนอยากตั้งท้องบางคนอยากแต่งงานจะมีการมั่นหมายบางคนพบรัก อืม บางคนมีการเฉลิมฉลอง นะคะเนี่ยอืมคุณจะรู้สึกแฮปปี้เป็นพิเศษนะเนี่ย คุณจะมีการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะอืม คุณเป็นคนชอบสนุกสนานเฮฮาชอบกินชอบดื่มอืม มีความสนุกสนานชอบ enjoy นะเนี่ยอืม พ่อปู่อยากจะบอกอะไรอีกคะ อืม ใช่ บางคนบางคน บางคนอาจจะได้เปิดร้านใหม่บางคนอาจจะ มีความคือคุณเป็นคนทำงานเก่งอ่ะพ่อปู่บอกว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะหรือบางคนอาจจะพบรักกับคนเก่งคนที่ทำงานเก่งก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชายก็ได้เมียที่เก่งทำงานเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายที่แบบเป็นผู้นำไม่ค่อยพูดนิ่งๆแต่มีเสน่ห์ เนี่ยคุณจะมีการ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะอาจจะเป็นเรื่องงานอาจจะเป็นเจ้าของกิจการบางคนก็อาจจะ ถ้าเรื่องความรักก็เนี่ย คุณจะได้พบรักกับคนเก่งผู้หญิงเก่งผู้หญิง ผู้หญิงทำงานเก่งถ้าเป็นผู้ชายก็ทำงานเก่งเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับเจ้าของกิจการ อืมทำงานเก่งนะคะอืม พ่อปู่อยากบอกอะไรอีกคะ อืม ใช่อืม เนี่ย คุณมีการที่จะเริ่มงานอะไรใหม่ๆนะบางคนมีงานอยู่แล้วก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่เพิ่มเป็นการ เป็นการกำลังคิดกำลังวางแผนว่า จะร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะเนี่ยบางคนอาจจะทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้ อืมเกี่ยวกับเรื่องงานดูคุณแฮปปี้อาจจะติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้เนี่ยคุณมีการที่จะ เริ่มงานอะไรใหม่ๆนะทำงานเพิ่ม อืมบางคนอาจจะขยับขยายกิจการทำงานเพิ่มมากกว่าหนึ่งบางคนทำงานออนไลน์บางคนทำงาน อืมทำงานที่ต้องติดต่อเจรจากับคนต่างชาติต่างภาษาอืมคุณ งานรู้สึกว่าจะไปได้ดีนะคุณก็กำลังคิดจะทำงานใหม่เพิ่มนะอืมบางคนอาจจะร่วมหุ้นลงทุนก็ได้ นะอืมบางคนอาจจะพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษาแต่ดูดีๆนะคะบางที คนที่เข้ามาน่ะ อาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะคะอาจจะ คุยกับเรามากกว่าหนึ่งนะคะหรือว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอาจจะมาคุยกับเราเพิ่มนะ คุณก็ต้องดูดีๆนะความรัก ความรักรู้สึกว่า จะคุยจะคุยมากกว่าหนึ่งอาจจะเป็นเราหรือเป็นเขาก็ได้ถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะมีการ แต่งงานไม่มั่นหมายนะพ่อปู่อยากจะบอก เรื่องงานเรื่องเงินคุณก็จะดูแฮปปี้โอ้เป็นไพ่ที่ดีหมดเลยพ่อปู่อยากจะสื่อนะคะอืม บางคนอาจจะมีบุตรก็จะได้บุตรนะบุตรเป็นคนขยัน นะ รักเรียนขยันกระตือรือร้นอืม อาจจะพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษานะอาจจะได้เดินทางไปทำงานนะ อืมพ่อปู่บอกว่าใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ ก็มีโอกาสได้ลุ้นนะ ไม่เกิน จากนี้ไปไม่ช้าสุดสามเดือนนะหรือว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยอาจจะบางคนอาจจะได้เปิดร้านบางคนอาจจะได้ ไปเรียนหรือไปทำงานต่างประเทศ อืม ได้เดินทางแน่นอน อืม บางคนอาจจะได้เปิดกิจการใหม่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ อืม บางคนอาจจะทำงานออนไลน์ อาจบางคนอาจจะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาชอบนะ แต่ดูดีๆนะ อาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ พ่อปู่อยากจะสื่ออะไรอีกคะ ว้าว เนี่ย คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ อืม พ่อปู่บอกว่าชีวิต ชีวิตจะสมบูรณ์แบบขึ้น บางคนอยากมีบุตรก็ได้ บางคน คุณเป็นคน พ่อปู่บอกว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวนะ คุณอยากให้ครอบครัวมีความสุข คุณอยากมีทุกอย่าง คุณอยาก เนี่ย อยากมีทุกอย่าง อยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากมีลูก อืม อยากมีความหวังว่า แค่ครอบครัวมีความสุขก็โอเคแล้ว อืม พ่อปู่บอกว่าคุณจะสมหวังนะ เนี่ย คุณวาดฝันไว้ คุณคิดฝัน คุณคิดฝันอะไรไว้นะคะ เนี่ย คุณจะสุขสมบูรณ์นะ อืม บางคนอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ บางคนอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยาก อยากมีทุกอย่างเนี่ย อืม พ่อปู่บอกว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวนะ อืม ว้าว เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ พ่อปู่อยากจะมาบอกอะไรอีกคะ ว้าว อืม เนี่ยค่ะ อืม บางคนอาจจะได้เดินทางนะเนี่ย เดินทางไปทำงานต่างประเทศ เดินทางไปทำงานต่างชาติ อืม นี่นะ บางคนอาจจะเดินทาง ช่วงนี้อาจจะเดินทางเป็นพิเศษ จะเดินทางเกี่ยวกับงาน บางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศ ซื้อมาขายไป เนี่ย จะดีเป็นพิเศษนะคะ เนี่ย พ่อปู่อยากจะมาบอกว่า ธุรกิจที่เกี่ยวกับข้องกับต่างประเทศ หรือไม่ ธุรกิจที่ต้องพูดคุยสื่อสาร เดินทาง เจรจา เนี่ย จะดีเป็นพิเศษนะคะ เนี่ย พ่อปู่บอกว่า ธุรกิจที่ซื้อมาขายไป หรือธุรกิจบ้านเช่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดีนะ ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษา อืม ธุรกิจร้านนวด ธุรกิจอะไรที่ต้องแบบ ธุรกิจที่ช่วยเหมือนช่วยเยียวยา ช่วยบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดีนะ อืม ความรู้สึก อืม ช่วงนี้ความรู้สึกก็ ก็จะดีเป็นพิเศษ อืม บางคนก็พบรัก บางคนที่ มีปัญหาไม่เข้าใจกัน ก็จะมีการพูดคุยเจรจาสื่อสารปรับความเข้าใจกันนะ เนี่ย พ่อปู่บอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเนี่ยคุณนะบางทีอาจจะได้เดินทางบางคนอาจจะได้เดินทางไปเรียนไปศึกษาบางคนอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะ อาจจะดีบางคนอาจจะย้ายอยากย้ายที่ทำงานบางคนอาจจะย้าย ย้ายไกลไปถึงต่างประเทศด้วยคุณก็มีโอกาสนะเนี่ยคุณกำลังคิดอยู่ว่า คุณจะได้ย้ายจะได้ไปได้ไหมก็ได้ไปนะอืม พ่อปู่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยบางคนอยากจะไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสอยู่ต่างประเทศต่างแดนนะ เนี่ย บางคนอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนเลยก็ได้พ่อปู่อยากจะบอกนะอืม อาจจะได้เดินทางไปอยู่ต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะเนี่ยอืม อาจจะได้ติดต่อค้าขายกับคนต่างประเทศนะเนี่ยอาจจะได้เดินทางนะมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสได้พูดคุย บางคน เนี่ยติดต่อเจรจาอะไรเนี่ย อืมอาจจะมี คุณดีลงานไว้อาจจะมีการติดต่อเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการศึกษาอาจจะมีการติดต่อเข้ามาเมื่อเพื่อพูดคุย บางคนทำวีซ่า บางคนติดต่อกับชาวต่างชาติอาจจะได้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศนะเนี่ยอืม บางคนอาจจะไปเปิดร้านนวดบางคนอาจจะไป ศึกษาบางคนอาจจะติดต่อเจรจาค้าขายซื้อมาขายไปกับต่างชาติ อืม คุณอาจจะได้ไปนะ พ่อปู่อยากบอกอะไรอีกคะ เนี่ยในที่ทำงานคุณต้องพบปะกับบางคนต้องอยู่ทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษานะเนี่ยอาจจะได้พบปะคุยคุยกัน เกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับคนที่ทำงานอาจจะได้พูดคุยพบปะเดินทางอยู่ตลอดเวลานะ อืม พ่อปู่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ว้าวการงานที่คุณคิดไว้อืม คุณอยากมีคุณอยากมีการงานที่มั่นคงนะเนี่ยพ่อปู่บอกว่าคุณก็จะได้นะอืม สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังอนาคตที่คุณคิดไว้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะ อืมการงานมั่นคงขึ้นอืม คุณอยากมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะเนี่ยแต่ส่วนมาก ถ้า คือความรักมีสองแบบนะคะบางคนถ้าโสดก็อาจจะได้แต่งงานมั่นหมาย หรือมีบุตรก็ได้บางคนอยากมีบุตรเนี่ยบางคนก็ความรักก็อาจจะมีคนที่เฉพาะบางคนนะคะเนี่ยบางคนก็อาจจะมีคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามา อยากเป็นครอบครัวกับเราอีกเนี่ยอืม คนที่เข้ามาเขาก็จะมีฐานะมั่นคงการงานมั่นคงแต่อยากจะมา เลี้ยงดูปูเสือเราอีกคนนึงนะมีโอกาสเป็นไปได้อืมคุณก็ดูดีๆแต่เขาเข้ามาก็เป็นคนเก่งเป็นคนขยัน เขาจริงใจกับเรานะแต่ว่าเพียงแค่เขามีครอบครัวที่ต้องดูแลและอยากจะมีเราดูแลอีกคนนึงแค่นั้นเองเขาเขามาดีนะคนเนี้ยอืม แล้วความรู้สึกคุณคุณอยากจะ มีการงานที่มั่นคงแข็งแรงอยากจะมีบางคนอยากจะมี มีร้านเป็นของตัวเองก็ได้นะบางคนอาจจะมีบ้านมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ส่วนมากอาจจะเป็นงานที่ทุกคนคิดไว้เนี่ย บางคนอาจจะได้ร้านก็ได้นะคะอาจจะได้ร้านอาจจะได้ทำเลอะไรที่เกี่ยวกับงานรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณอยากจะมีการงานที่มั่นคง ในอนาคตคุณก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะพ่อปู่อยากบอก พ่อปู่อยากบอกอะไรลูกหลานอีกคะ อืม เนี่ย พ่อปู่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ให้คุณมุ่งมั่นให้คุณตั้งใจ คุณอย่าโลเลนะคุณ คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณ คุณตั้งเป้าหมายไว้อะให้คุณทำให้สำเร็จคุณอย่าโลเลบางทีพ่อปู่บอกว่าบางทีคุณอะเบื่อง่าย งานที่ทำอะบางทีคุณเบื่อง่ายคุณ ถ้าไม่ชอบคุณก็ไม่ทำพ่อปู่บอกว่าอยากให้คุณ ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเป้าหมายว่าคุณอยากมีร้านคุณอยากมีการงานที่มั่นคงพ่อปู่บอกว่าให้คุณอย่าโลเลนะให้คุณ ตั้งเป้าหมายให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้แล้วคุณจะสำเร็จนะเนี่ยบางที พ่อปู่บอกว่าบางทีคุณก็ขี้เบื่อ คุณก็ใจโลเลบางทีคุณก็ อืมพ่อปู่อยากให้คุณ มีความมั่นใจว่าตัวเองทำได้อะไรอย่างเงี้ย คุณทำได้แน่นอน เนี่ย ตอนนี้ให้คุณ เขาบอกว่า รออีกนิดและทุกอย่างจะสมหวังนะพ่อปู่บอกเนี่ยบางคนอาจจะรอเงินก็ได้บางคนอาจจะรอ อะไรหลายๆอย่างแต่ว่า คุณสมหวังแน่นอนในสิ่งที่คุณคิด บางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็รอเงิน รอเงินบางคนอยากจะอยากเปิดกิจการก็รอเงิน อืมพ่อปู่บอกว่ารออีกสักพักนะคุณให้คุณตั้งเป้าหมาย คุณได้แน่นอนในสิ่งที่ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเร็วๆนี้คุณก็จะมีโชคบางคนมีโชคก้อนใหญ่บางคนอาจจะได้แต่งงานบางคนอาจจะ ท้องก็ได้นะนะคะเนี่ยอืม ใช่อืม บางคนอาจจะได้รับมรดกเร็วๆนี้ก็ได้นะคะเนี่ยบางคนอาจจะได้รับมรดกเป็นอสังหาอืม เป็นอสังหา บางคนอาจจะซื้อรถอืม พ่อปู่บอกว่าคุณก็จะได้นะเนี่ยบางคนอาจจะได้รับมรดกเป็นที่ดินมรดกเป็น ใหญ่ๆคุณก็จะได้นะคะเนี่ย Wheel of Fortune บางคนก็จะได้รถบางคนก็จะได้บ้านบางคนก็จะได้อสังหานะอืม บางคนอาจจะจะได้เนื้อคู่เป็นต่างชาติต่างภาษาแต่ดูดีๆนะคะอาจจะ มีครอบครัวแล้วเป็นคนมีฐานะแต่ว่าบางคนได้คน มีอายุบางคนได้คนได้รักมือสองก็ได้นะคะ รักที่เป็นแบบบางคนได้พ่อม่ายแม่ม่ายบางคนอาจจะได้คนที่อายุมากกว่า เข้ามานะคะเนี่ยบางคนอาจจะซื้อรถแต่รถบางทีอาจจะเป็นรถมือสองนะบ้านก็อาจจะได้เป็นบ้านมือสองแต่ยังสภาพดี บางคนนี้ยังโสดก็อาจจะพบรักที่ผ่านเจอคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วอายุต่างกันนะ เขามีฐานะเร็วๆนี้คุณก็จะได้นะ พ่อปู่อยากจะมาบอก การเงินของคุณ พ่อปู่บอกว่าช่วงนี้จะดีขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะเดือนนี้นะ แต่เขาแต่พ่อปู่ก็จะเตือนเรื่องเก็บเงินหน่อยนะบางทีได้มาใช้ไปเลยอ่ะ บางทีเงินแต่เงินก็จะได้มาเรื่อยๆนะ เงินก็จะได้มาเรื่อยๆได้มาใช้ไปเงินจะได้มาเรื่อยๆเป็นเงินหมุนนะ เงินได้มาหลายทางพ่อปู่บอก แต่เดือนนี้การเงินของคุณ จะดีขึ้นเป็นพิเศษเนี่ยเร็วๆนี้ คุณก็จะได้เฉลิมฉลองแฮปปี้บางคนจะ บางคนมีมีโชคอะไรสักอย่างนะคะแบบว่าดีมากเลยอ่ะ ไม่เกินสามวันเลยค่ะนี่ก็คือคำทำนายของ พ่อปู่พญานาคอยากจะสื่ออะไรบอกคุณนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอมั่น ล้านดวงหนึ่งเก้าห้าเก้าก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้พ่อปู่พญานาคจงอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ